ปลาไม่เอาเลยเว้ย ปลาเยอะมากเลยนะพี่ดูดิ สิคงสิขน เต็มไปหมด กองมันอยู่ท้ายเรือพอดีนี่หว่าพี่ อันนี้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 เถียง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 อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
กองเป็นกองเลย
อย่าเถียงอันนี้อย่าเถียงอย่าเถียงอันนี้อย่าเถียงเถียงทำไม อย่าเถียงอย่า เถียง อย่าเถียงอย่าเถียง
ดีไม่หวานด้วย
อย่าเถียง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  อย่าเถียงตัวไม่ใหญ่ไม่ ยอมไม่ง่ายดิวะ
หนวดเดียว
เออโอ้โหหนวดเดียวด้วย
แล้วเหรอ หนวดเดียวเสียวอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โห หนวดเดียวเสียวอีกแล้ว
โอ้จิตจะ เออกระดอกแน่ๆเลย ดันโลดันโลดันโลมาแล้วครับดันโล
ต่อญี่ปุ่นใช่ไหม
เปล่าครับ ตัวเป็นโลพี่
จะรอดรูสวิงมาวะพี่บอย
อุ้ยมันจะรอดดิพี่กลัวมันรอดรูสวิงเนี่ย
ฮะ อ๋อถ้าบอกดันโลมันต้องไม่รอดดิ
โอ้ยพี่มันดึงขนาดนี้
ฮะ
ดูมันดึงขนาดนี้
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิพี่โอ้โห ผมกลัวมันเกี่ยวหนวดข้างเดียว
ไม่เป็นไรก็เล่นมาเล่นมาสวิงคอ
ดูดิ
เฮ้ย
<laughs>
จะดองแล้ว
กระดองไง
มา หวานหวานไว้หวานหวานไว้ หวานหวานไว้หวานหวานไว้
เออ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 ใหญ่แรงเยอะใจเย็นลูกพ่อมานี่มานี่อืมนานๆเราจะเจอกันทีเกาะนกเนี่ย
เละอีกแล้ว งานนี้มีเลอะ
เปียก
หมุนไปเรื่อยๆพี่ใหญ่หมุนไปเรื่อยๆล็อก
อันนี้มานี่นี่ ตัวเป็นโลนะพี่โลขวางนั่นเนี่ย
อย่าหย่อนคันดิ ตั้งคันแล้วหมุนอย่างเดียวหมุนออกก็ออก หมุนเข้าแบบไม่เข้าอ่ะหมุนไปเรื่อยๆ
โอ้ย โอ้ยปวดแขน ปวดแขนจังเลย ปวดแขนจังเลยถุงขยะเปล่าวะ ถุงขยะถอยหลังได้ไงวะนั่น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  ดูเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
มันหมึกหรือมันปลาวะเนี่ยวิ่งเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
หมึกหรือมันปลาวะเนี่ยอย่าหย่อนนะอย่าหย่อนคันนะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วโกโปรก็ไม่กด
กดแล้ว
แล้วกดแล้ว
กดอยู่กดอยู่ ว่าหมึกอะไรมีก๊อกสามก๊อกสี่เลยวะ
อะไรวะ ไงต่ออ่ะ
ไหน ไหนมาดูดิ โอ้ยตัวเบิ่มเลยพี่ขาวตัวเลย นั่นน่ะเห็นไหมพี่ตัวขาวอะ โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้
ไหนวะ
โอ้ยไปอีกแล้ว
ดองแน่นอน กระดองแน่นอนกระดอง
มานี่
หรือถ้าไม่ดองก็หอมใหญ่อ่ะ
มานี่เร็ว
อ้าวกลายเป็นเต่า
เอาเต่าเต่ากินเถอะอ้ายเดี๋ยว
กระดอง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 
กระดอง
ดองใหญ่
โอ้ยอะไรกระดองเหรอจ๊ะ
ลายอยู่ข้างล่างเฮ้ย
โอ้ โอ้
โหสายหวานจริงเลย
โอ้
เฮ้ย
ไอหวานน่ะขาดพี่บัดเนี้ย
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
โอ้ยไป
อุ้ยดำ
มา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 
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอ้จะกูจะกินมึง
เสียวแล้วเสียวจนเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
หอมหรือกระดองวะเหมือนกระดอง
กระดองพี่
หอม
หอมเหรอ
อุ้ยหอมใหญ่ด้วยอย่ายอมนะ
ขี้หอมมาเริ่มเลยสัตว์
เฮ้ยหอมใหญ่ หอมใหญ่หอมใหญ่ แต่หน้าทางนี้ เออเดี๋ยวอย่าหย่อนคันนะอย่าหย่อนคันนะอย่าหย่อนคันนะ ปล่อยไปปล่อย ตั้งคันไว้พี่บอยตั้งคันไว้เฉยๆแล้วหมุนอย่างเดียวหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆ
โอ้โหหนวดเดียวเลยไอ้เหี้ย
เดียว
พี่ลงลงไปจับมันในน้ำป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะพี่บอยพี่บอยหันคันมัน ดูเขา ทำมันนี่ก่อน สุดยอดเลยโทฟี่
โอ้ยโอ้ย my god โอ้ย เอ้ยมึงมีตาเหรอเนี่ย
ใจจะขาด ใจจะขาดอ่ะหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆ
โอ้
อ่ะ
โอเค
โอฟี่เว้ย เฮ้ย
น้ำดำเลยวะ วู้
เลือกสวิงถูกงานนี่หว่ากู